สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆหนึ่งในร้อยนะครับ คัดสวยๆมาฝากนะครับ ใครชอบ Mazda มาแล้วครับ Mazda สาม ซีดานนะครับ ตัว สี่ ประตูเป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยชน มือเดียวซื้อสดมาเลยครับ สวยเกรด A ดูแลศูนย์มีประกันชั้นหนึ่งเหลือนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เปิดราคานี้เลยครับ สุดคุ้มแน่นอน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีซันรูฟ มีพุชสตาร์ทนะครับ แม็กใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ยางดอกเต็มนะครับ รถสวยสุดๆเลยนะครับ มีซันรูฟ พุชสตาร์ทนะครับ ระบบกุญแจเป็น keyless smart key นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครชอบ Mazda สาม มาแล้วครับ คันนี้เป็นโฉม minor change ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดง ประวัติดีมากๆ ดูแลศูนย์ไม่เคยชน มือเดียวป้ายแดง มีซันรูฟนะครับระบบไฟใช้งานได้ครบซันรูฟไม่มีรั่วไม่มีซึม ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้งามๆเลยครับ ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ รถดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ รถได้สวยได้สภาพประวัติก็ชัด ใครที่ชอบ Mazda นะครับ มาแล้วครับเป็นตัวซีดาน สี่ ประตู รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีผ่อนได้ สามพัน ต้นๆ ผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอขายราคานี้เลยครับ รับรองว่าสุดคุ้มแน่นอนใครชอบ Mazda นะครับ จัดไปภายในสวยนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ แม็กลายสวยๆ แม็กแท้ขอบ สิบแปด นะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและกำลังหา Mazda นะครับ เป็นตัวซีดานนะครับ ตัวซีดาน สี่ ประตูนะครับ ไม่ใช่แฮชแบ็ก ห้า ประตูนะครับ ราคานี้บอกเลยครับว่าสุดคุ้มนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ท่านรอรับรถที่บ้านได้เลยครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ สภาพดีราคาก็ดีนะครับ ประวัติชัดๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลยนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยนะครับ รถได้สวยได้สภาพได้ปีได้ออปชั่นนะครับ ใครที่ชอบนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ แรงแน่นอนนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็จะพอประมาณนะครับ ฉะนั้นถ้าใครเข้าใจก็ลองชมดูได้นะครับ อัตราการกินน้ำมันน่าจะประมาณ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ถึง สิบสอง ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ สำหรับนอกเมืองนะครับ รถได้สภาพนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีพุชสตาร์ทนะครับ นี่ครับ มีจอมาครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ จะชอบและถูกใจหรือไม่นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ชมได้เช็คได้ รถอยู่มินบุรีนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ สภาพนี้ไม่มีชนซื้อได้เลยครับ รับรองว่าซื้อได้เลย สภาพดีราคาดีประวัติก็ชัดไมล์ก็น้อย นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ได้แม็กขอบ สิบแปด ได้ล้อสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีสวยเต็มสภาพดีงาม นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ Mazda นะครับ Mazda สาม ซีดาน สี่ ประตู รถได้สวย พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เอกสารครบนะครับ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ รับประกันการโอนจัดส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่งเลยนะครับ ได้รถทุกพื้นที่นะครับ ขึ้นอยู่กับท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าถึงบ้านทุกคนแน่นอนครับ สวยสภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ จับจองได้เลยนะครับ การันตีนะครับ สภาพดีประวัติชัดไมล์น้อยแท้